ผลดำเนินการชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดชลบุรีประจำปี 2566 ค่ะ เปิดประเดิมมานะคะ เรามีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์ดูแลในการผู้ป่วยออทิสติกนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมีการเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ประจำปี 2566 ค่ะ เพื่อเป็นการแลกของขวัญให้กับสมาชิกนะคะ แล้วเรานะคะเริ่มประเดิมปีนะคะ เราก็ได้รับรางวัลค่ะ ท่านประธานคุณอารยาแดงแสงนะคะ ได้รับโล่รางวัลผู้ทำประโยชน์เพื่อสังคมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้ค่ะ ทางเรานะคะยังได้รับเกียรติบัตรนะคะ ในวันคนพิการสากลสำนักงานพัฒนาการเพื่อสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้นะคะ ในวันคนพิการ ต่อมาค่ะทางชมรมของเรานะคะ หรือศูนย์บริการของเราค่ะ ก็มีการฝึกกิจกรรมเสริมพัฒนาการทั้ง 5 ด้านนะคะ ฝึกอาทิตย์ละ 4 วันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงนะคะ ถึง 4 โมงเย็นค่ะ ประกอบด้วยค่ะ พัฒนาการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวค่ะ และก็ต่อด้วยนะคะ การเสริมสร้างพัฒนาการค่ะ และก็ประกอบไปด้วยนะคะ เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านการพูดค่ะ แล้วก็มีการช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็ปิดท้ายนะคะ เป็นการเรียนรู้นะคะ การปรับพฤติกรรมค่ะ เหล่านี้นะคะ เป็นการฝึกพัฒนาการทั้ง 5 ด้านของทางชมรมของเราค่ะ บุคลากรที่มาให้บริการฝึกกระตุ้นพัฒนาการแต่ละด้านนะคะ จะได้ผ่านการอบรมในทักษะบริการ และมีการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องถึงทุกๆปีจนถึงปัจจุบันค่ะ ทางเรานะคะอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองเรื่องการดูแลบุคคลออทิสติกนะคะ โดยการเรามีการเชิญนักกิจกรรมบำบัดมาให้ความรู้และเทคนิค และวิธีต่างๆ ในการดูแลบุตรหลานของตัวเองด้วยค่ะ ทางนี้นะคะประธานและกรรมการเข้าร่วมอบรม การสร้างความเข้มแข็งขององค์กรกับสมาคมบุคคลออทิซึมไทย ประธานพากรรมการและสมาชิกเข้าร่วมงานสมัชชาออทิสติกนะคะ จัดโดยสมาคมบุคคลออทิซึมไทย ณ จังหวัดระยอง ในงานก็ประกอบด้วยการเสวนาการระดมแนวคิด และแผนงานต่างๆ ที่ผู้ปกครองต้องการให้ภาครัฐเกี่ยวข้องและรับทราบค่ะ ทั้งนี้นะคะเรายังมีการส่งสมาชิกนะคะ อบรมกับโรงพยาบาลยุวประสาทในการดูแลเด็กออทิสติก เพื่อเตรียมเข้าเป็นหน่วยบริการของสปสช ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางสปสช เขต 6 ระยองมาให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิบัตรทองให้กับคณะกรรมการผู้ดูแลคนพิการ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนภาคประชาชนประเด็นคนพิการที่ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติก จังหวัดชลบุรีค่ะ ประธานและกรรมการและสมาชิกนะคะ มีการเข้าร่วมโครงการพัฒนาค่ายเครือออทิสติกระดับภาคค่ะ อีกทั้งนี้นะคะ เราก็ยังมีการเข้าร่วมโครงการพัฒนาองค์กรความสู้เป็นเลิศกับมูลนิธิออทิสติกไทยที่เมืองพัทยาด้วยค่ะ ต่อมาค่ะทางเรานะคะก็จะมีการจัดหางานให้กับสมาชิกตามกฎหมายการจ้างงานของคนพิการม.33 และม.35 ค่ะ โดยคนพิการจะทำสัญญากับบริษัทต่างๆ และสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีมาตรวจความถูกต้องนะคะ และมีการพูดคุยกับสมาชิกนะคะ ได้รับการจ้างงาน ถึงรายได้ที่ได้รับ แล้วก็ภารกิจงานที่จะต้องได้ทำด้วยค่ะ ต่อมาค่ะทางเรานะคะก็จะมีการเสริมความรู้นะคะ ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยให้กับสมาชิกด้วย โดยการเชิญนักดับเพลิงจากแหลมฉบังมาให้ความรู้ และซ้อมปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุค่ะ ทางชมรมของเรานะคะก็มีการนะคะอบรมนะคะเรียนรู้สภาวะซึมเศร้าให้กับสมาชิกค่ะ เพื่อให้สมาชิกรู้ถึงอาการที่จะพาไปสู่สภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ โดยการมีนักจิตวิทยามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสภาวะซึมเศร้านะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะประธานเรานะคะได้รับคำเชิญจากม.บุรพานะคะ บอกเล่าประสบการณ์การทำงานด้านออทิสติกให้กับนักศึกษาได้เรียนรู้นะคะ และอีกทั้งนี้นะคะ เรายังมีการได้รับคำเชิญมาจากเทศบาลหัวกุญแจนะคะ ให้เชิญไปสอนประชาชนพื้นที่หัวกุญแจนะคะ สอนทำพัดจากลอตเตอรี่และสายคล้องแมสเป็นต้นค่ะ และทั้งนี้นะคะประธานนะคะในฐานะประธานภาคสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะคะ ได้ลงพื้นที่ 3 จังหวัดนั่นก็คือสมุทรปราการเพชรบุรี และตราดเพื่อเป็นการตั้งชมรมบุคคลออทิสติกไทยใน 3 จังหวัดค่ะ ทั้งนี้เรายังมีการพาสมาชิกเข้าร่วมงานสูงวัยอย่างมีค่าเสพสื่อแบบไม่เสี่ยงค่ะ จัดโดยอบจ.จังหวัดชลบุรีค่ะ